พระเจ้าตรัสแล้วนี่มันจะต้องเข้ากันได้โดยธาตุตรงนั้น นั่นธาตุคนเลวก็เข้ากันด้วยคนเลว ธาตุคนดีก็เข้ากันด้วยคนดี พระเจ้าตรัสสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นเห็นไหมนั่น ธาตุเลวเสมอกันระหว่างพระ ผู้ที่มีธาตุเลวจิตเลว กิริยาท่าทางเลวเหมือนพระเทวทัต ลูกศิษย์ลูกหาของพระเทวทัตก็ธาตุเลวเสมอกันกับพระศิษย์กับพระเทวทัต นั่นแหละธาตุเลวเสมอกัน ศิษย์ธาตุดีนั่นเห็นไหมล่ะศิษย์ของพระอนุรุทธเถระศิษย์ของพระโมคคัลลาศิษย์ของพระสารีบุตร นั่นแหละธาตุดีเสมอกันได้ธาตุดี ถ้าเราอยากจะเจอ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นธาตุดีที่เป็นช้างเผือกตัวที่สามเราก็ทำให้เราเป็นธาตุดีที่ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ให้เกิดกับเราที่ ไม่งั้นเราจะเจอท่านได้ยังไง อย่าลืมว่าช้างเผือกนะ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า อย่าลืมนะนั้นช้างเผือกนะ สุบินนิมิต หรือนิมิตฝัน ของผู้เป็นมารดาของพระองค์ ก็ช้างเผือกนั่นนั่น ช้างเผือกเข้าสู่พระครรภ์ เห็นไหมล่ะ และด้านไหนล่ะ นั้นช้างเผือกหลวงปู่มั่นจึงพูดไม่ผิด ยกพ่อแม่ครูอาจารย์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเรื่องนั้น หลวงปู่มั่นนี่สร้างบารมีโพธิญาณนะ จึงทราบด้วยเหตุด้วยผลยังทราบทั้งอดีตและอนาคต เพราะท่านสร้างบารมีโพธิญาณนี้ เราก็สร้างบารมีแค่หางอื่นทราบได้ยังไงใช่ไหมล่ะ อยากจะเห็นช้างเผือก พากันอยากจะเห็นเออกันไปวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง ด็อกเตอร์มาวันนั้น ท่านพูดให้ฟัง ว่าช้างเผือกตัวที่สามผมได้ยินได้ฟังกับหูผมผมอยู่ใกล้หลวงตาตลอด ว่าช้างเผือกตัวที่สามอยู่ป่าอยู่ว่างั้น เห็นแล้วก็คออยู่นี่เมื่อไหร่จะออกจากป่าเจ้าทีช้างเผือก เราอยากเห็นอยากกราบอยากไหว้ก่อนที่พระแก่ๆรูปนี้จะตาย อยากจะเห็นพระผู้ที่ทรง บุญภาวาสนาบารมี ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักธรรมหลักวินัย ด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ไม่อยากเห็นพวกพระอยากดังที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเต็มโลกเต็มสงสารอยู่เดี๋ยวนี้ ดังที่พวกเราเห็น ออกมาก็นี่ทำลายพระวินัยแล้ว เพื่ออยากดังอยากเด่น อยากมีคนไปอยากให้คนไปกราบไปไหว้ อยากได้ลาภสักการะความสรรเสริญเด่นเจ้าลืมบิดาของตัวเองคือพุทธเจ้า ฆ่าบิดาของตัวเองคือพุทธเจ้าคือฆ่าศีลคือฆ่าพระวินัย ไม่มีความเคารพยำเกรงใดๆเลย ไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวนี้ เราอยู่ ในเพศของผ้าเหลืองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่ เป็นพระเป็นสมณะ เพียงแต่บอกว่านี่คือพุทธศาสนาต้องอยู่อย่างนี้ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง พระสมณะก็สักแต่ว่าชื่อไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส อวดอ้างตัวเองว่าข้าคือพระคือสมณะแค่นั้น มีแค่นี้ ไม่มีสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นให้เห็นที่เป็นศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ นอกจากที่เราจะเห็นช้างเผือกตัวที่สาม ที่จะออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องหลักพระวินัยศีลของพระ เหมือนในสมัยหลังพุทธปรินิพพาน นั่น พระมหากัสสปะเถระเจ้า กับคณะสงฆ์ ที่เป็นพระอรหันต์ล้วน ทำสังคายนาปกป้องพระวินัย ปกป้องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ร้อยปีผ่านไปพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยก็ทำลายอีก เรื่องเงินเรื่องทองอีกแล้ว เรื่องอาหารอีกแล้วเรื่องลาภจักระอีกแล้ว พยสเถระหรือพยศเถระ พระเรวตเถระก็รวบรวมหมู่ปกป้องพระพุทธศาสนาอีก กึ่งพุทธกาล ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องมีผู้ที่มีบุญอุบัติขึ้นเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเชกเช่นเดียวกัน โลกนี้ไม่สิ้นคนดีหรอก เพราะพระพุทธศาสนา เป็นของคนดี เป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ คนชั่วไม่สามารถเข้ามายุ่งได้ นั่นแหละ จะต้องมีผู้ดี มาเกิดในสมัยกึ่งพุทธกาล ปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนายกพระวินัยขึ้น เพื่อเป็นแก่นของศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ หลวงปู่หลวงตารูปนี้จึงอยากเห็นช้างเผือกตัวที่สามนั้น จึงตั้งสัตย์ อธิษฐานอยู่ตลอด เพื่อต้องการเป็นพระดี ไม่ต้องการเป็นพระดัง ดีตามหลักคำสอนคือศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเพื่อคอยช้างเผือกตัวที่สามดังที่ได้ยินได้ฟังจากด็อกเตอร์ที่เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด ถ้าด็อกเตอร์ฟังอยู่ ก็ขอให้แซ่ซองสรรเสริญสาธุการนะ ขอให้ช้างเผือกตัวที่สาม ออกมา เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเถิด ไม่งั้นหลวงปู่หลวงตารูปนี้จะตายก่อน คงไม่ได้กราบเทพเท้าพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นช้างเผือกตัวที่สาม การเกิดครั้งนี้คงจะเกิดมาเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาเพียงน้อยนิด จึงไม่มีสติกำลังปัญญาไม่มีบุญพอที่จะกราบเทพเท้าพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นช้างเผือกตัวที่สาม ที่จะมาสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องธรรมปกป้องพระวินัย ให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบไปขออนุโมทนาด้วยสาธุ